อะไรอะ
เปล่า มื้อนี้มีคอสตูมกล้ามโตค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปเก็บน้ำ คือว่าเก็บบ้างไปพุ่น
ฮะ
เอาไปเก็บไปพุ่น รูดบางนี้คือน้ำนี่รูดซิปส่วนคือน้ำเอาไปเก็บไปพุ่น ไปเร็วๆ
<laughs>
เอา
นั่นแหละเธอไปโฆษณาให้เขา
ว่า
ถ้าเขาจ้างเธอจะได้เป็นล้านเลยนะ
เมย เจ้าเฒ่าแล้วได้ผมงอกขึ้นหลายแล้วนี่
ข่อยอารมณ์ดีเด้อมื้อนี้
เอานี่จะซับหน้าให้ แต่ว่ามันก็มีผมงอกมัน กับผู้เฒ่าสิว่าจั่งซี้เนาะ อู้เจ้าเฒ่าคักเอ้ยเฒ่าแล้วเด้นี่มีผมงอกแล้วเพิ่นสิว่าจั่งซี้
คือเซ็ตคือเถอะ <laughs> ทาแป้งให้เรา
ไม่นี่แหละคือต่อไปหนูต้อง ต้องบอกให้หนูรู้
น้ำคิวเดี๋ยวมันจะมีโปกเหียมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าเพิ่งลุกเบิ่ง
คือเฮ็ดคือเด้อ
เบิ่งน้ำเต็มหน้าอยู่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะทาแป้งทาแป้ง
เออ
อันนี้คือตัวตนของแสนสถานนะคะพี่น้องเรามาที่สิแบบว่าเรื่องความสวยความงามค่ะ
ฝึกแต่ยังเมื่อเลยเหรอ มันแบบดื่มสะอาด
ผู้ลางคนก็ถามว่าคือบ่กลับไปตีมวยอีก โอ้ยเราอยากเป็นนางเอกหมอลำค่ะตอนนี้
อีหยังนางเอกหมอลำ
<laughs> จะมานำหมอลำจะอยากเป็นนางเอกหมอลำ
แต่ท่าเดียว
เฮ็ดเป็นค่ะพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ปัดผงแป้งเป็นพร้อม
หนูตั้งใจ
สร้างเยอะ
ไม่ได้การเล่นที่
เออ
เขาเมมปากเขาเรียกคนได้ไหม อืม กลัวคนได้
เออถ้ามันมีเหงื่ออย่าเอา
เอาวะ
เออดังแล้วลงกลับมาตะไก่หรือว่าอย่างไง แม่แม่กำลังกินซอยจูอยู่
ปากกินซอยจูด้วยนะ
เหนือภาคใต้เขาพูดมาก่อนมากินซอยจูคือเราครับพี่น้องครับ นะครับเพราะว่าบ้านเฮานะครับนั่นเรื่องสิ่งที่จะที่ซ้ำนี่พี่น้องที่ตั้ง
ครับ
กินหมูไรจะอะไรแต่ว่าพวกนี้อย่าถือได้พี่น้อง ผมคิดว่า ง่วงไม่กินกระเทือ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่ผู้กินกินกระตือ
นะครับ
หายสงสัยไปค่ะว่าเป็นหยังแสนสถานคือ บ่อยากกลับไปตีมวยเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เราแบบว่า แต่งหน้าแต่งตาให้ดอกเหมยพร้อมจัดชุดจัดหยังเปียผมเปียผมเป็นน้ำเอาเปียผมเปียผมโชว์
อ่า เสียผม
เปียผมโชว์
ว่าว่าว่า ผมเจ้าสิเสียเขาเปียให้ดีแล้ว